สวัสดีครับ พบกับแมนรถไถซิ่งครับ พอดี ผ่านมาครับมาพ้อ แอล ห้าสิบกำลังปั่นนาครับ รถ พี่น้องทางในบ้านแหละครับเป็นปั่นนา ปั่นสองรอบครับ เบิ่งการทำงานครับ อันนี้ผมว่านี่ เพิ่นน่าสิปั่นผิดทางครับ ปกตินี่เราปั่นนาเราเวียนซ้ายนะครับเอาโซ่ไว้ข้างใน มันสิบ่เป็นคูเป็นร่องมันสิบ่ได้ปั่นหลายเทื่อ นี่ ผมมา อันนี้ผมฮอกก็มาครับ ก็เลยบ่ทันเห็นเพิ่นเริ่มแรก เพิ่นปั่นจั่งใดแหน่ อันนี้ก็ เพิ่นเวียนขวานะครับ ครับการทำงาน แอล ห้าสิบ ก็ดินก็ชุ่มชุ่ม ก็หล่มจักหน่อยล่ะครับ ดินเป็นตมอยู่ครับ ดิน ฝนตกพอกระเทินนะครับ บ่มีน้ำ เบิ่งการทำงานครับ ก็ ก็ ถือว่าพอใช้ได้ครับ นี่เพิ่นน่าสิปั่นเกียร์สองแล้วครับนี่ รอบ ห้าร้อยสี่สิบครับ พี โอ ปั่นสองรอบครับนี่ครับ ก็แล้วแต่เทคนิคไผมันล่ะครับ เราว่ากันบ่ได้ครับสูตรไผสูตรมันแต่ละหม้องมันเฮ็ดงานบ่คือกัน ก็ นี่ก็ให้เฮ็ดให้เบิ่ง การทำงานมันเป็นจั่งใดเนาะครับ มาเบิ่ง มาเว้าสู่กันฟังเนาะครับ แต่ละคนมันเฮ็ดบ่คือกัน เราสิเว้าสิหยังเราก็ต้อง พิจารณาก่อนนะครับ ครับ อันนี้เพิ่น ปั่นเวียนขวาเรามาเบิ่งร่องเพิ่นปั่นเด้อบัดนี้ครับ พอเวียนขวามาปั๊บ เห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับ เป็นร่องครับ คูน้อยน้อยโลด ถ้าเรา แม่นปั่นละเอียดก็คือเก่าครับ ปั่นละเอียดให้ดินแน่นซื่อซื่อครับ นี่มาเบิ่งฝั่งทางนี้เด้อครับ ตอนเพิ่นสิมา คลิปนี้ก็บ่ได้เอายาวปานใดดอกครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆครับ มาเว้าสู่กันฟัง เห็นบ่ครับ คันเราเวียนขวา เราเวียนขวาเราก็ได้คือกันครับ แต่ว่าเราต้องให้แขนข้างซ้ายมันลอยจักหน่อยครับ เพื่อบ่ให้มันกดลงหลาย คันกดลงหลายมันสิเป็นร่องน้อยน้อยเป็นคู บ่งามนะครับ แต่ก็บ่มีปัญหาครับ ปั่นซื่อซื่อ เห็นบ่ครับ เราต้องเหลียวเบิ่ง หน้างานมันสิสอนเราเองครับ การทำงานทุกอย่างมันสิสอนเรา ปรับเปลี่ยนปรับปรุงไปเอง บ่ต้องไปซีเรียสครับ คนเราบ่มีไผเก่งครับ บ่มีไผเก่งเกินไผครับ ทุกคนเก่งครับ แต่ว่าอยู่ที่เราสิเลือกปรับปรุงเจ้าของบ่ เลือกเฮ็ดบ่ เท่านั้นล่ะครับ นี่ครับ แต่ว่าผมแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือ งานปั่นนานี่ผมแนะนำให้ถอดใบมีดดีกว่าครับ เข้ามุมเข้าแจง่ายครับ เก็บขอบง่าย มุมแคบแคบเข้าง่าย ข้ามคันแทก็ง่ายครับ บ่เทอะทะ สำหรับนาลุ่มลุ่มนี่ผมแนะนำให้ถอดเลยครับใบมีด ถ้านาคือจั่งบ้านผมนี่ก็ ห่าลางหม้องก็บ่ทันอัดคันแทดอกครับ ก็สิได้เอารถอัดให้เขาเจ้า อันนี้ก็มาเบิ่งเทคนิคเก็บหัวงานของเพิ่นล่ะครับ นี่ครับ คนมีรถคือกัน แต่ว่าขับบ่คือกันครับ คนละสูตร คนละเทคนิค มันเฮ็ดบ่งาม เราเว้าดี เราเว้าม่วน เราเอาใจลูกค้า ก็มีงานตลอดครับ L ห้าสิบ ต้องใจเย็นจักหน่อยครับ การทำงาน ครับ เขามุมเขาโค้ง อันได้ครับ <laughs> นี่ครับ เก็บมุม อันนี้เพิ่นน่าสิเฮ็ดเก็บของงานคือกันกับไถล่ะครับนี่ ผมคิดว่า ฝั่งนี้ก็ หยอดเข้าครับ หน้าหยอด หยอดเข้า อ่าดีครับ มาได้ไสครับ มาได้ไสครับ ครับ นี่ครับ เกี่ยวของงาน ใครมีเทคนิคดีๆก็มาแชร์มานี่สู่กันเบิ่งนะครับ ผู้มักรถไถคือกัน เทคนิคครับ ไปแล้วครับ น่าสิสองรอบนี่ละมั้งครับ เบิ่งทรงแล้ว งาม น่าสิ โทษนะครับ บ่มีไม้กันสั่นครับ มือใหม่คือกันครับ กำลัง หัดไปเรื่อยเรื่อยครับ ครับ ซั้นผมก็ขอจบคลิปไว้ กับ L ห้าสิบหนึ่งแปด มื้อนี้แหละครับ ฝากติดตามแหน่เด้อครับ ช่อง YouTube สวัสดีครับ